สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Line Rangers นะครับ อ่า ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน สิบหก นาทีของ วันอาทิตย์นะครับ คือก็ปิดลีกเรียบร้อยแล้ว เออลีกก็รีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะ ก็คลิปนี้ผมจะมา ทำภารกิจบางอย่างคือ ดองรูบี้นั่นเองฮะ จะดองไปเปิดเกียร์คริสต์มาสนั่นเอง ก็เนื่องด้วยเกียร์มันไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ คือ เกียร์ของผมมันมันน้อยมาก น้อยแบบน้อยมากๆเลยฮะ คือ ผมก็คิดหาวิธีทางออกคือ เกียร์คริสต์มาสนะครับ คือต้องดองไปเปิดเกียร์คริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งเกียร์คริสต์มาสเนี่ยมันมีอยู่ที่ มันออกมันออกง่ายนะครับ คริสต์มาสออกง่ายดี ถ้าเสียงเบาขออภัยนะครับ <laughs> ก็มันดึกแล้วเนาะ ก็เกียร์คริสต์มาสมันออกง่ายดีครับ ก็มันมีทั้งช่อง ช่องหน้าช่องกลางช่อง ตกแต่งนะฮะ ก็ ช่องหน้าเป็นเกียร์ไหนเอ่ย ช่องหน้าเป็นนี่ฮะ คาถาผู้วิเศษคริสต์มาสนะ ซึ่งมีพลังโจมตีกาย พลังชีวิต แล้วก็ต้าน skill ฮะ คือเป็นเกียร์ที่ช่องหน้าที่ดีมากๆนะฮะ ใส่ได้ทุกตัวนะฮะ จะใส่สายไปเพื่อเอาพลังชีวิตกับแล้วก็ต้าน skill ก็ได้นะ ไม่มีปัญหา แล้วก็ช่องกลางเป็นเสื้อ แซนต้าคริสต์มาสนะ มีพลังโจมตี พลังโจมตีกาย พลังโจม เออ พลังชีวิต แล้วก็ลบ skill ฮะ ซึ่ง มันใส่ได้ทุกสายเลยนะฮะ ใช่แล้วแบบ ใช้ได้ทุกสายจริงๆนะ แล้วก็ มีอีกชิ้นหนึ่งเป็นช่องตกแต่งนะ นี่ไง กระดิ่งทองคริสต์มาสนี่เอง กระดิ่งทองมีค่า stat คือใช้ skill ลบ skill แล้วก็ลดแร่นะฮะ ซึ่งเป็นเกียร์ ที่ดีมากๆเลยฮะ คือ ถ้าคุณมีเกียร์คริสต์มาสเนี่ยคือ น่าจะขึ้นลีกแบบ เพชรได้สบายสบายนะ ถ้ามีเยอะนะ แล้วก็ตัวต้องดีด้วยนะครับ โอเค ผมจะทำการดองรูบี้ ประมาณสอง ไอ ดี นะครับ คือ ไอ ดี สอง แล้วก็ ไอ ดี สาม เนาะ เนื่องด้วยเกียร์ที่น้อยมากๆด้วย ทำให้แบบ การไต่ลีกเป็นอะไรที่ยากนะฮะ คือ แค่ทองหนึ่ง ไอ ดี นี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดพี่ ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งก่อนดีกว่า ก็มาอยู่ที่อีก ไอ ดี หนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ก็จบลีกเท่ากันนะ ไอ ดี สองผมจบลีกเท่ากับ ไอ ดี สามเลย อ่า ก็จะดองไปจนถึงคริสต์มาสเลยนะ คือจะ ต่อไปนี้จะใช้ตัวเปิดนะครับ ตัวเปิดอย่างเดียว ตัวไม่มีแล้ว <laughs> จะใช้ตัวเปิดอย่างเดียวปั๊ม ถ้าดองตั้งแต่ตอนนี้คือเดือนตุลา หนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์ใช่ไหม ตุลาพฤศจิ ธันวา อ่า ได้ประมาณ เดือนละสี่ร้อย สี่ร้อย แปดร้อย แล้วก็พันสอง น่าจะมีจากการตีบวก Ranger อยู่นะ อ่ะ เห็นไหม น่าจะมีตีบวก Ranger ไปเรื่อยๆครับ โอเค อ่า ก็คือผมจะลง อ่า คลิปแบบ อัปเดต ไอ ดี แบบลีก พี วี พี นี่ทุกแบบทุกสัปดาห์เลยนะครับ คือ เก็บเป็นสัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สองอะไรประมาณนี้แบบลงแบบภารกิจอะไรประมาณนี้ ภารกิจดองถึงคริสต์มาสนะฮะ คือ เราต้องไปเปิดหาเกียร์คริสต์มาสนะฮะ นี่ คือเกียร์มันน้อยมากๆนะฮะ คือช่วง ต้นแรกก็ไม่ค่อยมีด้วย นะฮะ ก็คือจบไม่รู้ว่าจบลีกทองหนึ่งไปเรื่อยหรือเปล่านะ เผื่อจะ เก็บกบแล้วดันเอลซ่าขึ้นแม็กก็ได้นะครับ ก็กบ ที่ ไอ ดี สองมี มีอยู่สิบ เท่าไหร่ สิบสองนะฮะ แต่หอยังไม่ไต่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ